สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับวันนี้ผมพาพี่น้อง มาตัดตะไคร้ครับหรือว่าหัวเสียงไคครับบ้านผมฮ้องว่าหัวเสียงไค อันบางหม่องบางที่เพิ่นก็ฮ้องว่าหัวคิงไคครับ <laughs> เด็กน้อยสมัยใหม่นี่จะบอกว่าหัวเสียงไคหัวคิงไคนี่ จะบ่ฮู้ครับจะบ่เข้าใจต้องบอกว่าตะไคร้ครับผม <laughs> ก็เป็นตะไคร้ที่ผมปลูกไว้ครับ อยู่ข้างสาครับขุดสาใหม่ ก็เลยปลูกไว้อย่างที่เห็นนั่นแหละครับปลูกไว้กันดินเจือนครับกันดินเจือน กันขอบสามัน พังทลายลงไปครับผม <laughs> ก็ เป็นผลพลอยได้ครับเป็นผลพลอยได้ ก็เลยเพิ่นสั่งครับ ก็เลยเอามาขายให้เพิ่นครับช่วงนี้ตะไคร้กำลังมีราคาครับผมพี่น้องถ้าพี่น้องไปตามอัน ห้างใหญ่ๆครับพวกห้างใหญ่ๆที่เพิ่นขายของสดของหยังนะครับเดี๋ยวนี้ตะไคร้โลละ20-30 บาทพุ่นครับ กะผมขายเพิ่น <laughs> โลละ14ครับเอ้ยโลละ10 บาทครับ <laughs> เพิ่นขายส่งตามตลาดทั่วไปก็ประมาณ14 บาทครับผมพี่น้องอันนี้ก็ต้องเอามาแล้วก็เอามาตัดได้ครับโลนึง <laughs> 10 บาท กะ ให้ความรู้นิดนึงครับ ตะไคร้นี่ครับมันสิมีอยู่6ชนิดครับมีตะไคร้หยังแหน่มีตะไคร้กอครับ ตะไคร้ต้นตะไคร่น้ำตะไคร่หางสิงครับตะไคร่หางนาค แล้วก็ตะไคร่หอมครับผม <laughs> ตะไคร่กอนี่ครับ นี่แบบนี้ครับตะไคร่กอส่วนมากที่เขาปลูก ที่มีอยู่2ชนิดครับคือ ตะไคร่อัน พันธุ์กุหลาบแดงครับและก็ตะไคร่อย่างที่เห็นนี่แหละครับนี่อย่างที่พี่น้องเห็นนี่ครับอย่างที่ผมเอามาให้เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้คนฮ้องว่าตะไคร่หยวกครับผมเป็นหยังจังฮ้องตะไคร่หยวกก็คือมันขาวนั่นแหละครับ <laughs> ตะไคร่ที่มันกาบแดงๆนั่นครับเพิ่นฮ้องว่ากุหลาบมัน ตะไคร่พันธุ์กุหลาบแดงครับผม <laughs> กะสิเป็น อันตะไคร่อีกแบบนึงครับอันนั้นที่กาบแดงๆนั่นมันก็จะหอมกว่าครับผมแต่ว่าอันนี้มันก็จะนิยมกว่าครับเพราะว่ามันงามมันขาวครับ กับตะไคร่หอมก็เป็นอีกแบบนึงครับอันนั้นเพิ่นที่เอาไปเฮ็ด พวกเครื่องสำอางเนี่ยเฮ็ด อีหยังผลิตภัณฑ์ไล่แมลงไล่หยอกไล่ยุงไปครับ เอา นี่ครับอันนี้ตะไคร้อีกแบบหนึ่งกะถ้าไผมีทีนะครับพี่น้องก็ควรปลูกไว้อยู่ครับเดี๋ยว อันที่ผมปลูกไว้นี่ผมบ่ได้มาอยู่บ้านครับผมปลูกจิมๆเดี๋ยวต่อไปผมจะพิจารณาปลูกไว้อยู่ครับปลูกตะไคร้นี่บ่ได้ยากครับผมเพราะว่าการปลูกตะไคร้นี่เอาไปเอาตะไคร้แล้วเอาหัวสิงไคร้มาจังสี่ครับผม มาจังสี่ครับ แล้วก็เฮากะ เอาอันนี้มันออกครับ แล้ววิธีการก็คือเอาตัดใบออกหน่อยนึงครับ ตัดใบออกหน่อยนึง แบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เอาไปปักไปดำได้เลยครับ โดยต้นนึงนี่ โดยต้นไอ้ ปักต้นนึงนี่ก็จะปักลงไปโดยจะให้เฉียงๆครับ กาวิธีการปลูกจะปลูกเป็นแบบ เป็นหลุมก็ได้ครับนี่ผมปลูกง่ายๆเป็นหลุมครับหรือจะยกล่องก็ได้ครับถ้าพี่น้องวิธีได้หลายยกล่องปลูกครับ ยกล่องปลูก วิธีการปลูกก็ให้ หลังจากที่ปลูกไปแล้วขุดหลุมกับบ่ต้องประมาณ20เส้นเนี่ยครับ ประมาณจอบนึงนั่นแหละครับกว้างกับประมาณจัก20เส้นประมาณจัก2จอบให้เลิกกับประมาณจักจอบนึงกับ บักจกนี่นะครับ สุดบักจกกับพ่อครับแล้วก็เวลาปลูกกับปลูกหลุมนึงกับประมาณ ต้นประมาณ2 ถึง 3ต้นครับเอียงๆจักหน่อยครับผมระยะห่างในการปลูกครับ กะอย่าให้ต่ำก็50เส้นครับอย่าให้ต่ำก็50เส้นทางที่ดีที่สุดก็ให้ประมาณเมตรหนึ่งครับเพราะหยัง ย้ำตะไคร้มันขึ้นนี่ครับ มันสิ ก่อมันสิแตกมันบ่ครับก่อมันสิแตกมันสิเจือกันครับมันสิเข้าไปเก็บเข้าไปตัดยากครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าตะไคร้มันเป็นก่อหลายๆนี่ถ้ามันจิมๆกันถ้ามันชิดๆกันก่อต้นมันชิดกันนี่ตะไคร้มันสิสูงครับตะไคร้มันจะบ่อวบครับเพราะจังไคร้มันสิบ่อวบมันสิบ่ใหญ่มันสิเป็นต้นสูงๆชะลูดขึ้นครับผมแบบนั้น มันจะเพิ่นจะ บ่มักครับซุ่มเพิ่นเอาไปขายต่อจะให้ต้องให้มันอวบครับผมบ่ฉะนั้นก็ต้องให้มันห่างๆเนี่ยจักหน่อยครับผม <laughs> ง่ายๆครับการปลูกตะไคร้ กะ ผู้ใดมีทีมีทางไว้กะน่าสนใจอยู่ครับถ้าพี่น้องว่าอันนี้ว่าเอาไปตัดจังซี่ครับตัดแบบนี้แล้วก็เอาไปปลูกเลยนี่ กะวิธีการหนึ่งตะไคร้เพราะว่าตะไคร้นี่มันค่อนข้างที่จะ ออกหากยากจักหน่อยครับก็เอาไปแช่ตัดจังซี่ครับตัดแล้วก็เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้ครับแช่ไว้ให้รากมันขึ้นก็จังเอาไปปลูกก็ได้ครับผมปลูกง่ายครับกะตะไคร้เป็นพืชที่มักน้ำแน่เด้อครับมักน้ำมักอย่างแน่ช่วงแรกๆแต่ว่าจะบ่มักน้ำขังครับมักน้ำแต่ว่ามักน้ำขังเพราะฉะนั้นการปลูกแรกๆนี่เราก็ต้องหดน้ำแน่จักหน่อยครับ อย่างผมปลูกไว้ผมปลูกหน้าฝนนี่ ผมบ่ต้องหดน้ำครับเพราะว่าฝนตกตะไคร้เราจะได้เก็บประมาณ5 เดือนขึ้นครับ5 เดือนถึง6 เดือนประมาณนี้ครับเราก็ได้เก็บแล้วครับเพราะว่า เฮาปลูกแบบบ่ได้ดูแลอิหยังหลายครับ ถ้าเพิ่นปลูกแบบดูแลก็จะประมาณจัก 4 เดือนครับ 4 เดือน 5 เดือนเพิ่นก็เก็บแล้ว แต่ถ้าเฮาปลูกแบบบ้านๆแบบผมนี่แบบบ่ต้องดูแลอิหยังหลายนี่ เพราะว่าตะไคร้มันจะบ่ค่อยมีแมลงครับ บ่ค่อยมีแมลงไปกินมันดอก มันก็สิได้ขายอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าพี่น้องปลูกช่วงหน้าฝน ช่วงพฤษภาครับ พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยานี่ครับ เห็นบ่ ตุลา มันก็จะ 5 เดือน 6 เดือนพอดีครับ กอมันก็จะใหญ่ ช่วงนี้ ประมาณช่วงนี้ตะไคร้มันจะราคาดี พี่น้องก็จะได้ขายแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เฮาเอามาแล้วเฮาก็เอามาแต่งครับ ยามมันเฮ็ดเพิ่น เดี๋ยวก็สิไปผ่าตัดอีกครับ ผ่าตัด ตัด ตัด แล้วก็มัดกิโลหนึ่งครับ <laughs> ผมส่งเพิ่น เพิ่น 10 บาทครับ เพิ่นจะเอาไปขายจักบาทก็บ่ฮู้ครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ราคาตะไคร้นี่ 20 ถึง 30 บาทครับผม อ่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับ <laughs> เดี๋ยวผมบ่ทันแล้วอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาตะไคร้ก่อนครับ นี่ที่ผมขุดขึ้นมาจังซี่ เพราะว่าเดี๋ยวผมสิปลูกใหม่ครับ ปีก่อนน่ะมันขึ้นโคนครับ มันขึ้นโคนแล้วมันก็ตาย แล้วก็สิปลูกใหม่ครับ เอาน้ำก็มีแล้ว ปลูกแล้วก็หดน้ำจักหน่อย เพราะว่าผมได้มาอยู่บ้านแล้ว ผมได้ดูแลครับบัดนี้ <laughs> น่าสนใจเด้อครับพี่น้อง เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งครับ ที่ไผมีที่มีทาง บ่ฮู้จักว่าสิปลูกหยังกะปลูกไว้ครับ ปลูกไว้กะได้ขายอยู่ครับ กะตามตลาดสดตลาดหยังกะ เฮามีของไปเสนอเพิ่น ปลูกแล้วเฮามีของไปเสนอเพิ่นนี่ เพิ่นฮู้ว่าเฮามี เดี๋ยวเฮาก็ได้ขายเองครับ บ่ยากครับ เพราะว่าสิต้มปลา สิต้มนั่นต้มนี่นี่ โอ้ย จั่งใดก็เฮ็ดตะไคร้ก็ได้ต้องใส่ ต้องได้ใส่ตะไคร้ ได้ใส่หัวสิงไคครับ <laughs> เอาหลายใหญ่ห่างแล้ว ผมไปขุดตะไคร้ก่อนครับผม <laughs> เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ